คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด หากผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีมิตรสหายสายปั่นที่น่ารักทุกคนของทิศนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิศทีละหนอกอีกแล้ว วันนี้มาอยู่กับ เกมสาวถ้ำกับค่าย พี จี นะทุกคน วันนี้ทุน ห้าร้อย เดี๋ยวเราไปชมกัน คลิปนี้ก็ทำมาให้รับชมเพื่อความสนุกสนาน เพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ อายุ สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำในการรับชมนะทุกคน เราก็ไหลกันไปแล้ว bet สิบ บาท เดี๋ยวเรามาสูตรขยับปรับ bet กันเทคนิคเดิมๆกับเว็บ ยูฟ่า พี เอ็ม จี แปดแปด มีแอดข้างหน้า ฝากวันนี้สมัครวันนี้รับฟรี สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่สมัครนำ ไม่ต้องทำเทิร์นโดยทุกคน ทิศบอกไว้เลย มา bet สิบ ตอนนี้ช็อตยังไม่มีสักช็อต แต่มันต้องเจาะ เพราะเทคนิคปรับ bet ของทิศมันต้องใช้ได้ดิวะ วายมา สาวทำก็รู้ๆกันอยู่นะทุกคน นอกโบนัสก็คูณ ในโบนัสก็คูณ แต่ถ้าไม่คูณก็เกลือ อืม สาวถ้ำยังไงกะทิสามร้อยแล้ว เหลือสามร้อยแล้ว ก็นี่อ่ะสาวถ้ำนี่ถ้าเกิดแม่งคอมโบก็คอมโบรัวๆนะ ถ้าเกิดเกลือนี่แม่งแทบ เกลือคือเกลือจ๋าทุกคน ดอกนี้สองร้อย มา ไปปรับไปเลยที่ bet ยี่สิบต่อตามเทคนิคกันนิกกันนิกกันนิกของเรา ทิศก็ ลุ้นเหมือนกันนะกับไอ้สาวถ้ำเนี่ย ทิศไม่ค่อยจะ ถูกกันสักเท่าไหร่อะ <laughs> แม่ง มันเวลา บางทีมันแบบไม่มีคอมโบไม่มีอะไรเลยอะทุกคน แต่ถ้าเกิดวันไหนอะจังหวะไหนถ้ามันเข้าช็อตนี่แม่งคอมโบรัวๆคูณยาวๆเลยนะ bet ยี่สิบตอนนี้ไปแล้วสองร้อยเหลือสามร้อยทุกคน แม่งจะปรับไปสี่สิบก็รีบไปว่ะใจเย็นดีกว่า แนวทางการเล่นของเราจะไม่หัวร้อนนะ แต่เราอัดเทอร์โบแล้วไม่หัวร้อน ไม่ร้อนนะ ไม่ร้อนเดี๋ยวก็รู้ ปรับ bet ทีนี้เพิ่มขยับมาที่เทอร์โบไปด้วยทุกคน มาตัวเขียวมาวายยืนแล้ว โอเคแผงนี้สวย วายสามตัว โอเคช็อตเด็ด มาแล้วช็อตไหล combo มาแล้วมาเอยังไงวายโอ้ยงามดีเวนงามดีงามดีสาวถ้ำที่รัก จะไปแอวสาวเหนือ จวย ช็อตนี้เท่าไหร่กับยูฟ่า พี เอ็ม จี แปดแปด เรามาดูกันนะช็อตนี้ไหลสไตล์ขยับปรับ bet ของทิศ พันแปดว่ะ แหม กำไรมาแล้ว หมดแต่รอโบนัสก็ไม่ทันนะทุกคนนอกเกมก็แตกได้ มา bet สี่สิบพมาดอกนี้เดี๋ยวเก็บกำไรให้ทุกคน มามาอย่าหลอกนะ เนี่ยแม่งชอบหลอกว่ะ ก็สมัครวันนี้กับ ยูฟ่า พี เอ็ม จี แปดแปด มีแอดข้างหน้าก็รับฟรี สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่สมัครนะทุกคนไม่ต้องทำ turn แค่บอกรู้จักมาจากช่องทิศทีละหนอกจบ บอกเด็กทิศ อ่า ก็สาวถ้ำวันนี้ จะ สิบเอ็ดโมงเช้าสวยๆ กำไรเนาะอยู่กำไรเจาะอยู่ทุกคน ก็คลิปนี้ก็ เดี๋ยวจะปิดตัวลงแล้วนะ กับการเก็บกำไรครั้งนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามทิศทีละหนอกนะครับ ทิศก็ขอบคุณทุกคนมากกับคลิปนี้ สวัสดีครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับ